วันนี้เอจะมาชวนทำคุกกี้ค่ะ แต่เป็นคุกกี้สำหรับสายสุขภาพนะคะ ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลนะคะ โดยจะจัดเป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ตกล้วยน้ำว้า ใส่ธัญพืชแล้วก็พิเศษด้วยการใส่ผงคาเคาด้วยนะคะทำง่ายๆสัดส่วนอยู่ที่หน้าจอเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะคุกกี้สูตรนี้ไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาล ได้ความหวานจากกล้วยแล้วก็ธัญพืชบางชนิดที่มีรสหวานนะคะ และนี่เลยค่ะส่วนผสมสำคัญของเอวันนี้ค่ะ เขาคือผงคาเคาค่ะ ผงคาเคามีประโยชน์ยังไงอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เติมผงคาเคานอกจากจะเพิ่มความอร่อยแล้ว ทั้งยังเพิ่มประโยชน์ให้กับคุกกี้ตัวนี้ด้วยค่ะ เมื่อผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ มาจัดแต่งเป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการเพื่อเตรียมอบค่ะ เออบที่ไฟ 180 องศานะคะที่ 10 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุกกี้ของเราที่ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล แล้วก็ไม่มีสารเสริมอย่างอื่นค่ะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นแล้วค่อยแซะออกจากถาด สูตรนี้คุกกี้จะเป็นแบบนิ่มนะคะ อร่อยด้วยตัววัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ได้ความหวานจากกล้วยแล้วก็ธัญพืชค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นกล้วยหอมหรือใช้เป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนธัญพืชที่เติมลงไปก็ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ถ้าต้องการให้หวานเติมน้ำตาลอ้อยลงไปหน่อยก็ได้ค่ะ แต่คุกกี้ตัวนี้ได้ความหอมโกโก้จากผงคาเคาที่เอใส่ลงไปด้วย ทั้งอร่อยแล้วก็ประโยชน์เน้นๆเลยนะคะ ผงคาเคาชงเครื่องดื่มก็ได้มาทำขนมแบบนี้ก็ได้ พิกัดผงคาเคาอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ